สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับวิถีไทบ้านท่าแฮ่อีกเนาะครับเนาะ พอสิมาเปิด คลิป เพื่อสิมารีวิวผัดฝนก็อยากตกลงมาแล้วได้ท่านผู้ชมเอ้ยมันเข้าฤดูฝนแล้วได้นี่ เข้าฤดูทำนาก็เป็นเรื่องธรรมดาของฝนเนาะท่านผู้ชมเฮาก็ต้องเว้าเร็วๆเข้ามันตกลินลินลินลงมาแหละ คุณตาวิถีไทย วันนี้จะนำเสนออะไรหรือครับเพิ่นว่านี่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 ท่านผู้ชมเห็นหรือยัง เคราพระเจ้าตาไหน หรือเคราฤาษี ฤาษีหรือพระเจ้าตานี่หรือพระดาบสนี่ เพิ่นสิเป็นคนที่ธุดงค์ไปอยู่ในป่าหรืออยู่ในถ้ำนะอยู่ในถ้ำปักกดอยู่ก็มีบางเทื่อถ้าบ่มีถ้ำนะปักกดอยู่ เป็นผู้ทรงศีล แม่นไผมีความเดือดร้อน เพิ่นก็สิซอยสิเหลือ บางคนก็ให้ซอยเรื่องเพิ่นก็สิซอยเหลือเรื่องการรักษา ให้สมุนไพรบ้างลูกศิษย์ลูกหาไปหานะ ให้ในเรื่องของคุณธรรมความดีพระเจ้าตา บางคนก็อยากไปหาเลขหาเบอร์ อาจารย์งวดนี้เท่าไหร่เพิ่นว่า <laughs> งวดนี้อะไรวะ <laughs> พระเจ้าตาก็บอกโอ้ย ญาติโยมเพิ่นว่า อาตมาบ่มีเลขบ่มีเบอร์หยังดอกมีแต่ให้พรให้หยังนะผู้ทรงศีลผู้ทรงศีล เพิ่นบ่มีเรื่องเลขเรื่องเบอร์ เราผัดเว้าผัดเอามือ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 โบกบ่ไม่มีอะไรหรอก ลูกศิษย์ลูกหาเอ้ยอาจารย์ถ้าอาจารย์รู้อาจารย์ไปซื้อเอาเองแล้วผัดโบกมือผัดตีเป็นเลขเลยได้บาทนี้ <laughs> อาจารย์โบกมือขึ้น5 นิ้วเฮ้ยเพิ่นว่า มือข้างใดข้างขวาผมอ้าวแปลเป็นเลขเป็นหยังอีกล่ะ พระเจ้าตาหรือว่าฤาษีนี่พระดาบสนี่เพิ่นเป็นผู้เคร่งครัดปฏิบัติธรรมเนาะคนก็เอามาตั้งชื่อของเพิ่นนี่ เคราฤาษี มันยังคือส่วนใดส่วนหนึ่งของเพิ่นเคราที่อยู่ใต้คางเนี่ยใต้คางของเพิ่นนั่นน่ะ ป้า อยากคนจักคนตั้งชื่อเพิ่นนี่เด้เนาะเคราฤาษีนี่ เป็นต้นไม้มงคลแน่นอนเพราะว่าเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของพระเจ้าตาดีมาตั้งชื่อ นี่เขายาวๆนี่ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ป้าทิโท วิถีไทย ทำไมมันอวบจังเลยบางคนบ่เคยเห็นนะบางคนอันนี้คือต้นอะไรวิถีไทยเพราะว่าพอเห็นอยู่ในชื่อนะก็รู้เลยว่าอันนี้คือเคราฤาษีป้าทิโทเป็นไม้มงคล ปลูกไว้หน้าบ้าน บางคนสิห้อยนะ เฮ็ดห้อยไว้ในเฮือนในซาน ปลูกเฮ็ดเป็นม่านก็มี เป็นไม้ฟอกอากาศ ปะทิโธ บางคนนี่ที่วิถีไทยเข้าไปเห็นเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นม่านประตูทางเข้าเฮือนเลย ทางเข้านี่ โอ้ เวลาเราบอกว่ามันเป็นการกันพวกฝุ่นละอองต่างๆ นะ สิจับฝุ่นละอองนะ เป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีเลย เคราฤาษีนี่ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว เป็นไม้ฟอกอากาศ ปาทิโธ คักขนาด เขาเอาหยังเป็นโตกินอาหารล่ะวิถีไทย รากเขาอยู่ไหน เพิ่นว่า รากอยู่ไหนเอ่ย ใบอยู่ไหน ลำต้นอยู่ไหน ดอกอะไรอยู่ไหนล่ะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษ ราก ลำต้น ใบ อยู่ในตัวเดียวกัน ปรุงอาหารก็ใช้ตัวนี้ ดูดอาหารก็ใช้ตัวนี้ รากที่สิออกไปเจริญเติบโตก็คือตัวนี้ ใบลำต้นก็คือตัวนี้ เป็นต้นไม้ที่แปลกกว่าเพื่อนนะ เพื่อนๆ เขานี่ยังมีฮาก มีต้น มีใบ แม่นบ่ ลงไปหากินอยู่ในดิน ใช้ใบเป็นตัวปรุงอาหาร นี่ๆ เพื่อนๆ เขานี่เห็นบ่ นี่ๆ นี่ๆ เป็นตัวปรุงอาหาร แต่ตัวนี้นี่ ใบรากลำต้นอยู่ในตัวเดียวกัน ทิโธ อัศจรรย์ขนาดท่านผู้ชมเอ้ย อัศจรรย์ ปลูกไว้ เวลาได้มาใหม่ๆ เนาะ ได้มาใหม่ๆ เอ้า อันนี้มันสิเอาไปปลูกไปไดนี่ บ่ต้อง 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 บ่ต้องใส่ดิน เขาว่าบ่ต้องใส่ดิน แขวนไว้ในอากาศเลย นี่เขาจะหากินเอง เพิ่นว่าเป็นรากที่กินอยู่ในอากาศ จับเอาบรรดาพวกโย เป็น หมายความว่าสังเคราะห์แสงก็อยู่ในนี่เลย เฮาก็รดน้ำให้เขาเนาะ มันสิมีพวกสารนั่นนี่ล่องลอยอยู่ มันก็จับกินของมันนะ บ่ต้องมีดิน ปาทิโธ คล้ายๆ กับว่ากินละอองน้ำเป็นอาหาร แล้วบางคนวิถีไทย ผมจะทำเป็นธุรกิจขายเคราฤาษีนี่ได้ไหม โอ้ ได้ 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 เห็นบ่นี่ บางคนนี่เอามาเฮ็ดประยุกต์นะ เขียนป้าย เขียนหยังใส่ มั่งมีศรีสุข รับทรัพย์ หรือรวย แบบนี้ รวย รวย แล้วก็หาต้นไม้อะไรมาใส่จักหน้อยนึงเนาะ นี่ นี่ พวกสับปะรดสีนี่ แปลกๆ แตกต่าง สับปะรดสีนี่ก็แปลกนะ ไม่มีดินนะนี่ บ่ได้มีดินนะ กินอากาศคือกันเพิ่นนี่ บรรยากาศนี่มันสิมีพวก ถ้าเป็นในน้ำมันก็สิเป็นแพลงก์ตอนเนาะ อันนี้ถ้าเป็นอากาศในวิถีไทยก็ว่าบ่ถืกว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นบรรยากาศที่แบบอาจสิมีพวก สารอาหารลอยมาน่ะ จะเป็นโมเลกุลเล็กๆไปว่าง่ายๆไปโมเลกุลนี่ไม่สามารถมองโดยเห็นโดยตาเปล่าได้ <laughs> ไปฮอดวิทยาศาสตร์แหละเด้ออีตาวิถีไทเด้อ <laughs> โมเลกุลนี่มวลสารเล็กๆเอามันกะสิเขากะสิจับกินโมเลกุลที่เป็นสารอาหารที่ลอยมานำอากาศนี่แหละเนาะแล้วก็ฟอกอากาศพร้อมโธ่คักคักคักเฮ็ดเป็นอาชีพ เป็นไม้มงคล มีคนถามว่าคุณตาวิถีไท เคราฤาษีนี่เคยเห็นไหมใน YouTube ว่ามีคนเอาไปทำเป็นยา สรรพคุณทางด้านยามีไหม โอ้ วิถีไทยว่าน่าจะมีนะน่าจะมี เพราะว่าอย่างเพราะว่าชื่อไม้ที่เป็นมงคลนี่ คนที่เอามาแรกๆคนที่เอามาแรกๆนี่คาดเดาว่าจะเป็นคนปราชญ์ชาวบ้านบทสั้นก็เป็นผู้ทรงศีลเป็นพระดาบสพระอาจารย์พระเจ้าตาฤาษีเนาะเราจะตั้งชื่อว่าอ้าว พอได้มาแล้วเราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะเอามือลูบเขา เอามือลูบเขา ลูกศิษย์เลยเห็นพระเจ้าตาอาจารย์นี่ไม่ต้องไปตั้งชื่ออะไรหรอกนี่ก็อาจารย์เอามือลูบเขานี่แหละตั้งชื่อเคราอาจารย์เลยบอกสั้นเอา เคราอาจารย์ก็ต้องเป็นเคราฤาษีแล้วเพิ่นว่า หรือเคราพระดาบสเอาจังซี่แล้วกัน ไหนๆก็เสนอมาแล้วก็เอาเป็นชื่อเคราฤาษีนี่แหละเนาะ ลูกศิษย์จะได้จำง่ายๆเอาไปปลูก มันเป็นยายังกะเดี๋ยวพระเจ้าตาสิทดลองก่อนว่าสั้น ปฏิโท เป็นยาแน่นอนท่านผู้ชมเนาะแม่นบอก บางคนก็ทักเข้ามาได้คุณตาวิถีไทย หนูเคยอ่านเห็นใน YouTube บอกว่า เคราฤาษีนี่นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วไม้ฟอกอากาศแล้วนะ ยังเป็นสมุนไพรด้วยหันเห็นบอก ป้ามากล้นด้วยคณานับประการคุณประโยชน์ แล้วเขายังมีคนบอกอีกนะบอกว่าเคราฤาษีนี่ เราเอาไปห้อยไว้ตรงประตู ตรงที่เป็น มันอย่างว่าชายคาเนาะชายคาเฮือนคนเฮาเนี่ยมันสิมีชายคา แล้วก็ห้อยไว้นี่ จะเป็นต้นไม้ป้องกันพวกทูตผีวิญญาณต่างๆสัมภเวสีผีเร่ร่อนเพราะว่าเหมือนกับมีพระเจ้าตามาปกป้องคุ้มครองไรนี่ แม่นบอกวิถีไทยเว้า ใช่ใช่ถูกเลยคุณตาวิถีไทย เคราฤาษีนี่ก็เหมือนเราเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของพระเจ้าตาพระดาบสนี่ ผู้ทรงศีล ผู้ที่มีคุณธรรมความดีนี่เคร่งถือคัดปฏิบัติเคร่งอยู่ในภูเขาอยู่ในเคลือบหินอยู่ในป่าเขานี่เอามานี่ผีมันก็สิย้านความดีนะย้านความดีต้นไม้ที่เป็นมงคล ปกป้องคุ้มครองไหน ปาทิโท จบคลิปนี้แล้วผมจะไปหามาปลูกจัก บ่แม่นจักกระถางเพราะว่าจักกระถางต้องมีดิน เขาเรียกว่า เป็นพวงนะ เป็นห้อยนึงนี่บางคนก็เอาใส่นี่นะเดี๋ยวขออนุญาตมาดูตรงนี้นิดนึง นี่บางคนก็เอาประยุกต์ใส่ตุ๊กตานะตุ๊กตาขายมีในร้านต้นไม้มงคลนี่ต้องมีท่านผู้ชมเอ้ยต้องมีป้าที่โทเป็นพุ่มงามแท้ตัวนี้ก็ดี นี่เขียนเข้าไปเป็นยังนี่ I love you พัดว่าที่งามแท้นี่ ไปซื้อตุ๊กตาดินเผามาแล้วก็ซื้ออันนี้มาเฮ็ดเอาเนาะแล้วก็เอาไอ้นี่มา ผูกลวดใส่จังน้อยเขาหากินของเขาเองเป็นเงินหลักท่านผู้ชม โอ้ที่บ้านผมก็ ปลูกขายนะ ชำเพาะชำ หนวดฤาษีนี่ขายนะคุณตาวิถีไทยพวงนี้เท่าไหร่นะมาบางคนนะถ้าพวงใหญ่ๆแบบนี้นี่ น่าจะ50หรือ100เพิ่นว่าบางทีก็150หันเห็นบอก หา ต้นสับปะรดสีนี่มาใส่ในจักหน่อยเนาะสับปะรดสีนี่มาใส่จักหน้อย แล้วก็หาพวกไม้พวกอะไรประดิษฐ์ประดอยใส่เพื่อความสวยงามเนาะ แล้วก็ติดป้ายใส่ให้มันมีความงาม
มาขโมยจุลินทรีย์ไปหนึ่งขวด
อ๋อ
แต่ยังไม่มีเอาตังค์มาให้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มาเห็นพร้อมร
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
อไอ้ป่านอยู่
ได้ครับได้ลูกค้าเพิ่นมาซื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงท่านผู้ชม วิธีไทยก็เฮ็ดไว้ สิเอามาโหยพวกนี้แหละนี่เอามาหยอดให้ ต้นไม้มงคลนี่แหละกินเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา ท่านผู้ชมที่อยากได้ไปปลูก นะก็ไปหามามีอยู่ในร้านต่างๆหรือว่าถ้าหากว่าวิถีไทยช่วงนี้ร้านก็ปิดเพิ่นว่าโควิด ในอินเทอร์เน็ตก็มีเนาะสั่งทางอินเทอร์เน็ตเลยแพ็คใส่กล่องมาส่งเคอรี่มาเลยนะวันสองวันถึง ต่อไปนี้ที่บ้านของหนูก็จะมีต้นอันนี้แหละเอาไว้ เป็นไม้มงคล ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครหลงใครเห็นใครก็ มีเสน่ห์มีวาสนาอยากทักอยากถามอยากไถ่คือเดี๋ยวก็เห็นพระเจ้าตานี่เนาะเวลาเพิ่นธุดงค์ไปนี่ หลวงตาสิไปไสหันเห็นมีคนเอิ้นถามได้ เพราะว่าเราเป็นคนดีเพิ่นถือคัดปฏิบัติเคร่ง อันนี้ก็คือกันนี่ ปลูกไว้ในบ้านเฮือนหน้าซาน คนผ่านไปผ่านมาก็บอกว่า โอ้ อันนี้ต้นอะไรเหรอคุณยาย นี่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 ร้านอาหารคุณยายนี่ มีต้นอันนี้อยู่นี่ หนูจะมารับประทานทุกวันเลย เพราะว่ามันเป็นไม้ฟอกอากาศ ผมไปกินร้านอื่นเนี่ยบ่มี มีแต่ต้น มีแต่แจกันดอกไม้พลาสติก แต่ว่าร้านอาหารของคุณตานี่มันมีสารพัดต้นไม้ ไม้มงคลเห็นบ่นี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 ่บ่ว่าสิเป็นพญานาคราชนะเฟิร์นหรือว่าถุงเงินถุงทองสังกรณีอยู่ในกระทงกระถางใกล้ๆกับโต๊ะอาหารนี่โอ้ผมมักมากมากแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมารับประทานอาหารที่บ้านคุณยายนี่แหละเด้อเอามื้อนี้มีอย่างแซ่บๆยกมาชุดใหญ่ปัดทิโทคักคักคัก <laughs> สุดยอดเนาะท่านผู้ชมเนาะผู้จัดการที่มีวิสัยทัศน์หนึ่งเอาพลาสติกออกไป ต้นไม้พลาสติกออกไปก่อนเลื่อนเลื่อนออกไป เดี๋ยวผมจะเนรมิตให้ตรงทางเข้านี่ ให้เป็นม่านของเคราฤาษีทั้งหมดเลย เวลาที่แขกย่างเข้ามานี่ ให้เห็นปะทะเป็นคนแรกแขกที่เป็นฝรั่งมังค่าชาวต่างชาติเขามักต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติเดินเข้ามานี่แหวกพุ่มเข้าไปแห้งขักเข้าไปในหาเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์เช็คอินโรงแรมของท่านนี่โฮมสเตย์ของคุณยายนี่คัก มีแต่ต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ บรรยากาศนี่สุดยอดมากคุณยายจ๋าว่าสั้นเดี๋ยวผมจะมาอีกนะท่องเที่ยวครั้งหน้าหากพ้นโควิดแล้วจะกลับมาพาเพื่อนๆมาพัก หรือมาใช้บริการสปาที่นี่ที่ท่านทำไว้นี่เอาเบอร์โทรไว้ด้วย ถ้าหากว่าวิดพ้นโควิดเมื่อไหร่จะมาใช้บริการ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้แหละ ร่มรื่นมีต้นมงต้นไม้ มีเสียงนกร้องลาเวาเหน็ดเหนื่อยจากการงานมาแล้วก็มานี่ชมบรรยากาศนอนพักผ่อนหรือว่าไปสัมมนาอย่างไปนอนอยู่บ้านพักโฮมสเตย์เนาะส่วนใหญ่คูมือนี่เวลาที่เขาไปศึกษาดูงานนี่สิไปนอนพักอยู่บ้านพักโฮมสเตย์ได้ปาทิโทถ้าจัดบ้านพักโฮมสเตย์ให้มันเป็นแบบนี้บรรยากาศมีบ่อปลาให้ได้ชมผ่อนคลาย ปลาแหวกว่ายกินอาหาร มีต้นไม้มงคลโดยเฉพาะเคราฤาษีนี่ปกป้องคุ้มครอง ป้องภัยยามกลางคืนก็นอนหลับสบายนะ ปราศจากพวกทูตผีวิญญาณร้าย ก็เหมือนกับเรามีพระฤาษีพระเจ้าตานี่ มาคอยดูแลปกป้องคุ้มครองได้ท่านผู้ชมเอ้ย มันเป็นความเชื่อของคนโบราณ เอา รีบไปหามาปลูก สำหรับมื้อนี้ กะ ถ้าหากว่ายังบ่มีกะ ถ้าหากว่าเห็นอันนี้แล้วนะ เห็นต้นเคราฤาษีอันนี้แล้วนี่ ขอให้ท่านผู้ชมอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 นะ อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสี ผีวิญญาณเร่ร่อน หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่สิเข้ามากล้ำกลายนะ สิเข้ามากล้ำกลายทำร้าย ขอให้ปลอดภัยทุกคนที่อยู่ในครอบครัว เอาละ สำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดีสู่ผู้สู่คนเด้อ สำหรับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องของเราในวันนี้ก็คือ เคราฤาษี ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจ และอาจจะเป็นสมุนไพรด้วยท่านผู้ชม